ตอนนี้เข้ากระหอดทุ่งนาพี่จอนนี่แล้วนะคะ
สวัสดีครับ
รับบทแล้วค่ะ เป็นเพลงเกี่ยวกับหยังค่ะพี่จอนนี่
เป็นเพลงใหม่
อ่า
เปิดโตของไอออยแสงสิน
อ่า
featuring กับเม็กอภิสิทธิ์นะครับ
อ่า
เพลงของทางค่ายจอห์นนี่มิวสิก
อืม
ดอกไม้จันทน์ครับดอกไม้จันทน์เป็นเพลง
อ่าเนื้อหาเนื้อหาคร่าวๆค่ะ
เป็นเนื้อหาข่าวๆนี่คือหนูนี่
อ่า
ซัวแห้ง ซัว
<laughs> พี่น้อง
ซัว
<laughs> สัวแห้งมันปะคะ
เบิร์ดซัวกันหัวล่ะ
โอ้
ได้บทได้ครับได้บท
อ่าในบทในบทนะคะทุกคน
รอติดตามครับ
อ่า
งานเพลงของเมกอภิสิทธิ์กับออยแสงสินนะครับเนาะ
เร็ว เร็วๆนี้ใช่ไหมคะ
เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ครับ
อ่าฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะเป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะ
ครับ
เป็นผลงานแรกที่ได้มาร่วมงานกับพี่จอนนี่นะคะ ฝากติดตามน้ำเด้อ้ค่ะ
โอ ต้องขอบคุณหลายๆเด้อที่น้องสาวมาร่วมงานกับค่ายน้อยๆจอห์นนี่มิวสิกครับ
เป็นไงครับน้องๆ อย่าเอาเป็นตัวอย่างนะครับ
คือวันที่นี่ตีเสียนอน นอนเปลี่ยนท่าลงที่นี่ เปลี่ยนอ่า อ่าสวัสดีนั่งนั่งขางดีว่านั่งขางขางเบียร์เลย
ว่าหรือเปล่า นั่งขางดีกว่า
อ่านั่งขางเอา